โรงพยาบาลราชบุรีได้มีการบูรณาการเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน ในการร่วมซ้อมแผนเฝ้าระวังระงับอัคคีภัยนะคะเพื่อที่จะทดสอบสมรรถนะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือช่วยชีวิตหากเกิดเหตุก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยนะคะและประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ ที่ตึกอาคารศรีนครินทร์โรงพยาบาลราชบุรีได้จัดกิจกรรมบูรณาการเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐซ้อมแผนระงับอัคคีภัยหากเกิดเหตุภายในบริเวณตึกสี่ของโรงพยาบาล โดยเป็นการสร้างสถานการณ์สมมุติหากเกิดไฟไหม้และลุกลามมายังชั้นล่างซึ่งแต่ละชั้นมีผู้ป่วยหนักเป็นจำนวนมากและมีการฝึกซ้อมขนย้ายลำเลียงผู้ป่วยสมมุติในหอผู้ป่วยซึ่งมีควันไฟและไซเรนของรถดับเพลิงเทศบาลเมืองราชบุรีแพทย์พยาบาลตำรวจทหารเจ้าหน้าที่บุคลากรโรงพยาบาลราชบุรีโดยมีนายแพทย์สุพจน์จิระราชวโร รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ผู้อำนวยการแผนกฉุกเฉินโรงพยาบาลราชบุรีเป็นประธานผู้บังคับบัญชาและสั่งการ จากการฝึกซ้อมแผนดังกล่าวเป็นการจัดเตรียมความพร้อมหากเกิดสถานการณ์จริง เนื่องจากตึกสูงและมีผู้คนอยู่มากมีความเสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยค่อนข้างสูงเพราะมีการใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเป็นพิเศษโดยได้รับความร่วมมือบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันทั้งยังเป็นการตรวจสอบ สมรรถภาพเครื่องไม้เครื่องมือการใช้ความพร้อมของบุคลากรทีมงานให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ หากกรณีเหตุเกิดจริงนะคะก็จะสามารถป้องกันและรับมือได้อย่างทันท่วงทีพร้อมกับเป็นการซักซ้อมแนวทางในการประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องให้สามารถดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเพิ่มทักษะของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและกระตุ้นเตือนให้เจ้าหน้าที่บุคลากรได้ตระหนักถึงปัญหาและเกิดการการเกิดสถานภัยต่างๆโดยจะต้องเรียนรู้ในการเผชิญอย่างมีสติ และสามารถช่วยเหลือตัวเองและผู้ป่วยได้โดยเป็นการลดความสูญเสียจากเหตุสาธารณภัยต่างๆในระดับหนึ่ง
ฉีดน้ำ ดับไฟ